เคยชกมวยไหม
เคยครับ ประมาณสิบกว่า
challenge ของเรายังไง
เดิมสิ
คืออะไรน็อกน็อกนับ ยอมแพ้
ยอมแพ้เท่านั้น
ให้เท่าไหร่มาแล้วมาแล้วที่ท้ามามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ที่ทักมาในเพจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เคยชกมวยไหม
เคยครับ
เคยนะ
มาบ้างแล้วครับ
ประมาณกี่ไฟต์ครับ
ประมาณสิบกว่าครับสิบ
อ๋อสิบกว่าไฟต์แต่เลิกเลิกแล้วใช่ไหมครับ
แล้วครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับตอนนี้
แปดสิบครับ
แปดสิบจริงๆต้องชกกับอาโปนะหนุ่ม
มันนอนไข้แดงอยู่นะ
พิกัดนี้พอดีน้องมันป่วยครับ เอาเป็นทาซานเจ็ดสิบเดี๋ยวให้ทาซานแบกไปแล้วกันพี่ โอเคไหม
โอเคครับ
เอ้ยยังไง challenge ของเรายังไง
เดิมสิ
คืออะไรน็อกน็อกนับ ยอมแพ้
ยอมแพ้เท่านั้น
ให้เท่าไหร่
ห้าพัน
อ่า อันนี้เขาเคยชกมวยมาบ้างนะเอาไหม
ได้พี่ได้
เออแปดสิบโลแบกนะ
แปดสิบโลเลยเหรอ
แปดสิบโล
อ่าได้ได้ได้
โอเค ไปไปอ่าแล้วนี่ก็ challenge ของเราสำหรับคู่แรกนะครับท็อปทาซานนะครับ เจอ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ๊อฟครับ
อ๊อฟนะครับ มา จากไหนเนี่ย
พระสมุทรเจดีย์ครับ
พระสุเจดีขับมาถึงนี่เลยโอเค
ครับผม
นี่เราก็แบกแบกหน่อยนะ นักมวยเก่าด้วย โอเคนะ ถ้าร่วงก็ตาม challenge เลยอย่างที่บอกน็อกนับ ห้าพัน บาทนะครับ โอเคก็ ไม่ผิดกติกานะครับผม โอเคทำให้เต็มที่เลยมาชนหมัดกัน เอาพร้อมนะ พร้อมนะสามนาทีเอาให้ลงนะไปชก มีเวลาแค่สามทีแล้วพี่กดได้กดเลย
ได้
กดได้กดเลย
เวลาเวลา
มาอยู่ใคร ปันดูด้วยนะ กดเลยมาเอาตังค์กดเลย
บอกเวลาด้วยเด้อ
รับได้เอาไปห้าพัน
อุ้ยอุ้ย
อีกใจไว้ทีหลังไปเลยไปเลย
สามสิบวิผ่าน
สามสิบปีผ่านครับผม
เอาป้องกันตัวดี ท็อปเตอร์เลยท็อปเตอร์เลยท็อปเตอร์เลย หนึ่งพันหนึ่งพัน ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
มาแล้วเหลือสองนาทีเหลือสองนาที
เลยเลยเลย
เหลือสองนาที
นี่ ตักไป
หลับเป็นหลับ
ไป
เออ
ไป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 
สองนาทีแล้ว
เด้เด้เด้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามีเวลาแค่ยกเดียวนะมีเวลาแค่ยกเดียว ครับ
ดียกบ้างเวลยกบ้างเวฟบ้างครับ
ล็อกไหลพี่ไหลไหล
เอาบล็อกดีดี
ล็อกไหลพี่ สวยครับพี่ทาซาน
ยัดไปยัดไปบ่อยยัดไปบ่อยดิยัดไปบ่อยยัดไปบ่อย ดีดี ประมาทไม่ได้นะน้องนะเออ
มาเลยประมาณ
ประมาทไม่ได้นะเดี๋ยวดี
เวลาเวลาสามสาม
ไป ไปเลย
เอ็มหนึ่งจังหวะ
กายอ่ะกายขวาติดกลางไปนะท็อป ดี ดึงได้ดึงดี
ไปต่อไปต่อไปต่อไป
โอ้ย เอาครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา
เอาให้อยู่นะ นาทีสุดท้าย
แล้วนาทีสุดท้ายแล้ว ห้าพันรออยู่ห้าพันรออยู่ครับเดิน
ห้าพันห้าพัน
สู้ๆครับ
นี่นั่งเข้าไป
ดี ดี
พี่เอางานพี่ดีพี่
ดี
ดีพี่
ดี เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ขอหนึ่งนับขอหนึ่งนับ
ดีพี่
เร็วพี่ เออดีดี
ดีพี่ดี
ดีดี เล่นให้หมดเลย
เอาเลย
เอาตัว
ดี ใจยอมใจพี่
เดินพี่
สวยสวย
สุดยอดพี่สุดยอด ดีดีดีให้เกียรติกันครับ
โอเคก็ถือว่าเสมอกันไปครับแหมนิดเดียวพี่ ยากไหมพี่ยากไหม นิดนึงนะ แต่ถ้าฟิตมาดีๆนี่มีสิทธินะ
เกือบล่วงแล้วตอนแรก
โอเคครับและใครที่สนใจเป็นคนต่อไปครับมาได้เลยครับผมจัดมา challenge นี้ Fight Club Thailand
อันนี้ ต่อยเดือดผมชอบผมช่วยค่าน้ำมัน
ช่วยค่าน้ำมันช่วยค่าน้ำมัน
คุณก็รู้ว่าที่นี่คือไฟต์คลับ